ประวัติการสร้างพระพุทธแก้วสารพัดนึกหลวงพ่อดำครับ โดยคุณเทียนชัยผู้พิพัฒน์ ในหอประชุมภาวนากศรีทิพาก็จะมีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่ง เป็นพระพุทธรูปเชียงแสนทรงเครื่องสิงห์สามประยุกต์ทวาราวดีกับลพบุรี ประวัติของหลวงพ่อดำรัศมีหรือพระเกศเนี่ยเป็นของเก่า ส่วนองค์ของท่านก็ไปอยู่พม่าในสมัยที่พม่ายกทัพเข้ามาตีไทย พระเกศได้หลุดอยู่บริเวณถ้ำแถวอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้มอบให้กับดร.กิ่งแก้วอัตถากรเมื่อเดือนเมษายนปี 2514 คราวที่ไปออกค่ายอาสาพัฒนาของวิทยาลัยวิชาการศึกษาพระนคร เพื่อที่จะสร้างโรงเรียน บ้านสันป่าขาอำเภอกิ่งอำเภอแม่อายครับจังหวัดเชียงใหม่ ทีนี้พอด็อกเตอร์ได้รับพระเกศมาแล้วก็ได้เกิดความคิดว่าจะสร้างพระถวาย ทีนี้เวลาก็ล่วงเลยมาได้ประมาณ 10 ปีนะ ดร.กิ่งแก้วก็เห็นว่าเป็นกาลเวลาอันควรแล้ว ก็เลยได้นำมาถวายไว้กับหลวงพ่อจรัญ ต่อมาครับนายบุญถิ่นอัตถากรที่เป็นพ่อของดร.กิ่งแก้วนะ ก็อยากจะสร้างองค์พระถวายก็เลยขอให้หลวงพ่อเป็นผู้หาแบบสร้างองค์พระเพื่อที่จะสวมพระเกศ หลวงพ่อก็ได้นำพระเกศไปปรึกษากับช่างหล่อหลายรายเลย ช่างแต่ละคนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเป็นพระเกศพระอะไรนะ หลวงพ่อก็เลยถามในกรรมฐานก็คือถามสติของตัวท่านเอง ในตอนนั้นมีเสียงบอกมาว่าอีก3วันจะมีคนมาหาคนแรกก็ให้ไปเลย หลวงพ่อก็รอครับ ทีนี้พอครบ3วันแล้วปรากฏว่าคุณเทียนชัยผู้พิพัฒน์นะก็มาหาหลวงพ่อที่วัดอัมพวันเป็นคนแรก หลวงพ่อก็แปลกใจว่าคุณเทียนชัยคุณมีอาชีพทางทำแร่ไม่ใช่เหรอ จะมีความรู้ทางหล่อพระได้ยังไง แม้กระทั่งช่างหล่อที่มีอาชีพด้านนี้โดยตรงก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ ก็เลยลองปฏิบัติตามเสียงในกรรมฐานที่เคยบอกหลวงพ่อไว้ หลวงพ่อก็นำพระเกศให้คุณเทียนชัยดู คุณเทียนชัยก็รับกับหลวงพ่อว่าเดี๋ยวจะเอาไปปรึกษากับพรรคพวกดูก่อน ต่อมาประมาณอาทิตย์หนึ่งคุณเทียนชัยก็กลับไปหาหลวงพ่อที่วัด พร้อมกับรูปสเก็ตพระพุทธรูปเชียงแสนทรงเครื่องหน้าตักกว้าง 30 นิ้ว เอาไปให้หลวงพ่อดูพร้อมกับเล่ารายละเอียดให้ฟังว่า ผมน่ะได้นำพระเกศนี้ไปให้จ่าเอกอำนวยแสงวิรุธเป็นทหารเรือนอกราชการ ช่างหล่อพระแถวบ้าน ช่างหล่อดูจากอำนวยก็ไม่ทราบว่าเป็นพระเกศพระอะไรก็นำไปปรึกษานายจำรัดจันรัตนแสงสี เป็นช่างปั้นพระ ก็เป็นที่รู้จักว่าเป็นมือชั้นระดับอาจารย์เลยระดับสูง อาจารย์จำรัดก็ได้นำไปเทียบกับหนังสือภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งก็ได้รู้ว่าพระเกศนี้นะ เป็นพระเกศขององค์พระเชียงแสนทรงเครื่อง ก็เลยได้ภาพวาดภาพเหมือนออกมาครับ แล้วก็บอกว่าพระรุ่นนี้เป็นพระที่กษัตริย์สร้าง ประชาชนนะไม่กล้าแตะต้องสิ่งของที่กษัตริย์สร้างก็เลยไม่กล้าสร้างกันในสมัยนั้น จึงพบน้อยมาก ทีนี้พอหลวงพ่อจรัญเห็นภาพสเก็ตแล้วก็เลยปรึกษากัน คุณเทียนชัยเสนอว่าเดี๋ยวจะทำการเททองหล่อกันที่วัดเนี่ยล่ะ หลวงพ่อท่านก็เกรงว่าจะเป็นที่ครหาว่าเดี๋ยววัดจัดทำพิธีหล่อพระหาเงินอะไรหรือเปล่า คุณเทียนชัยก็เลยเสนอว่างั้นไปหล่อที่บ้านนายเกษมนางหงไลผู้พิพัฒน์ก็ได้ที่บ้านตลาดท่าวุ้งอำเภอ จังหวัดลพบุรีครับ อันนี้เป็นบ้านพ่อของคุณเทียนชัยเอง หลวงพ่อก็ตกลงตามที่คุณเทียนชัยเสนอ ก็ได้กำหนดเททองในวันที่ 12 ตุลา 2526 เป็นเรื่องแปลกมากในวันที่เททองวันนั้นนะ เป็นวันที่มีพายุดีเปรสชันเข้าภาคกลาง ฝนก็ตกหนักแต่ว่าบริเวณพิธีหล่อน่ะไม่มีฝนตกเลย มีแต่ท้องฟ้ามืดครึ้มอย่างเดียว ทีนี้พอเททองหล่อเสร็จแล้วฝนก็ได้ตกลงมาเทใหญ่เลยทีนี้ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการหล่อแล้ว เพราะว่าหมดขั้นตอนที่อันตรายแล้ว บรรดาผู้ที่มีจิตศรัทธาทั้งลูกศิษย์หลวงพ่อแล้วก็ไม่ใช่อะนะก็ร่วมใจสละทั้งเงิน ทองคำนาค ทองแดง ทองเหลือง แล้วก็เวลาอย่างเต็มใจเลยมาช่วยกัน โดยเฉพาะ โกศอดีตเจ้าเมืองลพบุรีต้นสกุลสุจริตจันทร์ครับ มีทองคำพระราชทานผสมอยู่ในโกศหนักอยู่8 บาทน่ะ ลูกหลานก็ได้สละมาลงเบ้าเป็นหลอมเป็นพระแก้วสารพัดนึกหรือหลวงพ่อดำนี้ล่ะ ทีนี้อภินิหารก็เกิดขึ้นกับคุณเทียนชัยเองก็ดีกับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมหรือบุคคลอื่นๆอีกหลายคนเลย รวมทั้งจ่าอำนวยที่เป็นช่างหล่อพระองค์นี้ จะขอให้คุณเทียนชัยเป็นผู้เล่านะ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่า การหล่อพระพุทธรูปแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นจะเกิดความศักดิ์สิทธิ์ได้ เจ้าภาพในการหล่อผู้ร่วมหล่อก็ต้องดีทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ เสียสละ ปฏิบัติตามรอยพระพุทธองค์ต้องแบบไม่มีกิเลสใดๆเข้ามาแฝงไว้นั่นแหละ พระพุทธองค์ก็จะประสาทความศักดิ์สิทธิ์ให้เหมือนหลวงพ่อดำองค์นี้ ทีนี้คุณเทียนชัยก็มาเล่าต่อเกี่ยวกับเรื่องแปลกมหัศจรรย์ที่เกิดกับท่านนะ ท่านก็มีความกังวลอยู่ครับว่าการบอกเล่าสิ่งที่มันเร้นลับเนี่ยบางครั้งอาจจะถูกครหาจากบุคคลที่ไม่เชื่อถือในเรื่องนี้ได้ เดี๋ยวจะถูกหาว่างมงายหรืออื่นๆอีกหลายถ้อยคำสุดแต่ท่านเหล่านั้นจะมองไปนั่นแหละ แต่ทีนี้ก็ตัดสินใจแล้วพร้อมที่จะน้อมรับคำครหาเหล่านั้น และก็ไม่ต้องการให้คนที่อ่านคนที่ฟังเนี่ยจะต้องเชื่อเรื่องนี้ ควรจะพิจารณาและก็พิสูจน์ตามหลักของพระพุทธเจ้าของเราก่อน แต่ก็ขอยืนยันว่าเรื่องที่จะบอกต่อไปเนี่ยเป็นประสบการณ์ของคุณเทียนชัยเอง เมื่อประมาณกลางเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2526 ก็ได้เข้าไปนมัสการหลวงพ่อจรัญที่วัดอัมพวัน ก็อยู่ในเส้นทางกรุงเทพอุทัยธานีนะ ที่ตัวเขาต้องเดินทางเข้าไปทำเหมืองแร่ดีบุกที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัย ในตอนนั้นก็ไม่มีเส้นทางอำเภอด่านช้างบ้านไร่ ตอนนั้นก็ได้นั่งรอหลวงพ่ออยู่ที่ชั้นล่างของกุฏิเจ้าอาวาสครับ หลวงพ่อใช้เป็นที่รับแขก แล้วก็ชั้นบนใช้เป็นที่จำวัดของท่าน สักครู่หนึ่งหลวงพ่อก็เปิดประตูก้าวออกมาแล้วก็หยุดอยู่หน้าประตูแล้วก็เอ่ยขานนามของคุณเทียนชัยนั่นแหละว่าคุณเทียนชัยขึ้นมาข้างบนหน่อย และในตอนนั้นหลวงพ่อก็ได้หยิบเกศของพระหรือรัศมีนั่นแหละครับมายื่นให้กับท่านดูท่านก็ได้รับมาจากอาจารย์ดร.กิ่งแก้วท่านก็เล่านะ แล้วก็เป็นลำดับเรื่องที่เล่าไปตอนแรกครับทีนี้ พอถึงวันกำหนดเททองกันในวันที่12ตุลาคม2526นั่นแหละอันนี้ทางด้านของคุณเทียนชัยนะ บอกว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้อยู่เรื่องนึง ก็คือมีญาติคนหนึ่งเป็นภรรยาพลตรีสวัสดิ์เผ่าบุญเสริมอดีตผู้บัญชาการศูนย์ทหารราบเธอชื่อว่านางอัมภัย นามสกุลเก่าก็คือสุจริตจันทร์นั่นแหละครับก็ได้นำโกศเก่าของปู่อดีตเจ้าเมืองคนแรกของลพบุรีนะต้นสกุลจุดสุจริตจันทร์นี่แหละ มีทองคำพระราชทานปิดหน้าศพหนัก8บาทผสมอยู่ก็นำมาฝากไว้เพื่อที่จะให้หล่อด้วย ทีนี้พอรู้ไปถึงบรรดาลูกหลานบางคนเข้าก็ไม่พอใจคัดค้านกันใหญ่เลย นางอภัยก็เลยล้มความตั้งใจนะไม่เอาละจะนำโกศใบนี้ไปคืนให้แก่พี่สาวก็คือนางฉลองสุจริตจันทร์บ้านของเธอก็อยู่แถวแถวลพบุรีครับพร้อมกับนึกเสียใจในความไม่สมหวังนะ ทีนี้พอถึงวันใกล้จะถึงวันเทหล่อแล้ว คุณป้าฉลอง ที่อายุ80ปีก็ได้ขึ้นรถเมล์จากลพบุรีไปพบกับคุณแม่ของคุณเทียนชัยที่อำเภอท่าวุ้ง คุณแม่ก็ตกใจนะเห็นป้าฉลองขึ้นรถเมล์มาคนเดียวแล้วอายุ80แล้วอ่ะแล้วก็ไม่มีคนติดตามด้วย คุณป้าฉลองบอกว่าถ้าไม่มานะจิตใจไม่สบาย นอนไม่หลับเลยเกี่ยวกับเรื่องโกศของท่านเจ้าเมืองในลพบุรีใบนี้ ก็เลยต้องรีบมาบอกว่าตัวเองได้ตัดสินใจแล้วว่าให้นำโกศไปเนี่ยหล่อพระองค์นี้ให้ได้ โดยมีข้อแม้ว่าจะขอบริจาคเพิ่มอีก 5,000 บาทแต่ขอพระหน้าตัก9นิ้ว2องค์สลักชื่อเจ้าของโกศองค์หนึ่งถวายที่วัดอัมพวัน ส่วนอีกองค์หนึ่งเนี่ยขอไปถวายวัดแห่งหนึ่งแถวท่าวุ้งก็จำชื่อไม่ได้ ทีนี้คุณเทียนชัยก็ตกลงให้ตามเงื่อนไขไป แล้วในวันเททองพิธีเททองนั่นเองก็เป็นวันที่ดีเปรสชันเข้าภาคกลางพอดีครับท่านก็เล่าตรงกันนะเมฆดำหนาบนท้องฟ้าฝนเทลงมาไม่ขาดสายเลยไฟดับรุนแรงมาก ช่างหล่อนี่ต้องวิ่งไปขอยืมเครื่องทำไฟฟ้าเอามาปั่นพัดลมเผาแบบให้สุกอะแต่ก็แปลก ในบริเวณพิธีกลับไม่มีฝนเลยมีแต่ท้องฟ้ามืดมิด ผู้ที่ไปในงานเททองหล่อเนี่ยคงจะจำกันได้ดีเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกมหัศจรรย์มากพอเททองเสร็จนั่นแหละฝนถึงได้ตกลงมาเทใหญ่ แต่ตอนที่ฝนเทลงมาเนี่ยจ่าอำนวยที่เป็นหัวหน้าช่างหล่อก็อยู่ไม่เป็นสุขเกรงว่าจะเทพระไม่ติดแบบเดี๋ยวเสียหายแล้วจะต้องเทกันใหม่ พอฝนหยุดปุ๊บก็รีบเดินคว้าค้อนไปเลยไปกระเทาะแบบส่วนที่เป็นพระพักตร์ดูก่อนแล้วก็ถอนใจนะว่าไม่น่าจะเป็นไปได้คือไม่น่าติดหรอก เพราะว่าที่เผามาตลอดคืนมันก็ไม่น่าจะสุกอะไรดี แต่ก็ประหลาดมากปกติดีทุกอย่างไม่มีอะไรเสียหายเลย หลังจากนั้น 2-3 วันนะจ่าอำนวยก็ได้ส่งลูกชายอาจารย์จำรัดช่างปั้นพระองค์นี้ไปทำการขัดแต่ง จะเร่งให้เสร็จภายในวันที่ 30 เดือนเดียวกัน พอช่างขัดได้ลงมือขัดแล้วก็ทิ้งงานหายไปจ่าอำนวยบอกกับคุณเทียนชัยว่า มีใครไม่ทราบนะผูกผ้าใต้ตาได้กลิ่นเหมือนน้ำมันใส่ผมผู้ชายไปเปิดมุ้งภรรยาแล้วพูดว่า พระที่ขัดเนี่ยจะเอายังไง คือตอนที่ช่างทิ้งงานหายไปนะไม่มีใครรู้นะว่าเขาทิ้งงานไปแล้ว ทีนี้จ่าอำนวยก็เดินทางไปดูจึงรู้ว่าโอ้โหไม่มีผู้ใดขัดพระจริงๆก็เลยรีบไปหาช่าง แล้วก็มาช่วยกันขัดกันเองเนี่ยแหละจนเสร็จทันกำหนดครับ ทีนี้ย้อนออกมาหน่อยนึงในตอนที่คุณเทียนชัยนะก่อนที่จะถึงวันเททอง2วันก็ถูกขโมยรถปิกอัพโตโยต้าพร้อมกับแร่ดีบุกที่บรรทุกอยู่ในรถราคารวมก็ 200,000 บาท ตอนนั้นก็เป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนเศษยามประจำหมู่บ้านก็เห็นแล้วก็ปลุกคุณเทียนชัยปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น ทั้งๆที่ปกติเนี่ยคุณเทียนชัยมีความรู้สึกตัวไวมากแต่คืนนั้นไม่ทราบเป็นเพราะอะไรไม่ได้ยินเสียงยามปลุกเลย ยามก็เลยไปตามเพื่อนบ้านคุณมณฑลเกตไทยที่เป็นผู้พิพากษา อาญา คุณมณฑลก็โทรไปปลุกคุณเทียนชัยครับครั้งแรกยังนึกว่าเพื่อนบ้านโทรศัพท์มาแย่เล่นเพราะว่ารถคันนี้จอดอยู่ในบ้านแถมมีระบบการขโมยอีกชั้นหนึ่งแต่พอได้รับการยืนยันก็ลุกมาดูแล้วก็ไปแจ้งความนะ คุณเทียนชัยนึกอะไรไม่ออกตัดสินใจจุดธูปบอกพระรัศมีที่จะนำไปหล่อในอีก2วันข้างหน้านั่นแหละว่าหากท่านศักดิ์สิทธิ์จริงก็ขอให้ได้รถและแร่คืนทั้งๆที่ตอนนั้นยังไม่ได้หล่อพระเลย พอพิธีหล่อพระผ่านไปประมาณสัปดาห์หนึ่งตอนนั้นน้ำท่วมกรุงเทพ คุณเทียนชัยก็ได้รับโทรศัพท์จากตำรวจนครบาลบอกว่ามีรถทะเบียนตรงกันกับที่คุณเทียนชัยได้แจ้งความไว้เลยจอดอยู่ในซอยจอมพลลาดพร้าวก็เลยไปดูก็ใช่จริงๆรถของตัวเขาเอง ทุกอย่างก็อยู่ครบหมดปกตินะแต่ว่าทรัพย์สินที่หายไปก็คือแร่ดีบุกราคา 200,000 เศษนั่นแหละที่หายไป หลังจากนั้นก็ได้คืนในลำดับต่อมาครับ ทีนี้มันก็มีเรื่องของผู้ที่หล่อเสียสัจจะด้วยคือ คุณเทียนชัยนะได้รู้มาว่าจ่าอำนวยที่เป็นหัวหน้าทีมหล่อพระเป็นมะเร็งที่อกระหว่างนมทั้งสองข้างกลางอกเลย คุณเทียนชัยก็แนะนำให้ไปหาแพทย์ที่โรงพยาบาลศิริราชครับพอไปตรวจรักษาก็รู้ว่าจ่าอำนวยเป็นมะเร็งที่อกระหว่างราวนมยากแก่การจะผ่าตัดแล้วก็จะรักษามันยากมาก สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ทีนี้คุณเทียนชัยก็ได้นำเรื่องนี้ไปคุยกับหลวงพ่อจรัญนะก็ทราบว่าจ่าอำนวยนะผิดสัจจะวาจากับหลวงพ่อดำเอาไว้ โดยการไปหล่อองค์ท่านเพิ่มแล้วก็เอาไปจำหน่ายให้กับร้านขายของเก่า ทีนี้คุณเทียนชัยก็เลยไปถามนายแป้วลูกชายจ่าอำนวยว่ามันจริงหรือเปล่าเนี่ย ลูกชายจ่าอำนวยก็บอกว่าใช่ครับ คุณพ่อได้ไปหล่ออีกครั้งเพิ่มเป็น2องค์แล้วก็บอกว่าหน้าไม่เหมือนกันนะ ก็กลายเป็นว่าผู้หล่อเสียสัจจะก็เลยเป็นไปตามนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องของ การสร้างพระพุทธแก้วสารพัดนึกหลวงพ่อดำครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ